รากฐานของความสำเร็จ ประกอบด้วยใจรักที่จะทำงานนั้นๆ ความเพียร การตั้งใจจดจ่อ และการทบทวน ถ้าเรามีครบทั้ง 4 ประการนี้ ก็จะเป็นกำลัง เป็นพลังให้เราก้าวไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับที่นี่วัดโพธารามเดี๋ยวคุยกับหลวงพี่ครับนมัสการครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับผมวัดแห่งนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ใจกลางตัวเหมือนเป็นเมืองเลยนะครับแล้วก็มีอะไรที่สวยงามมากๆนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับที่วัดแห่งนี้
ก็วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มานานเป็นร้อยๆปีแล้ว ในอดีตเนี่ยมีเจ้าวาดที่สืบค้นมาได้เนี่ยนับถอยหลังไปก็ประมาณ 4-5 รูปก็ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอในอดีต แล้วที่พอทราบมาก็คือว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นใกล้ชุมชนตลาดโพธาราม ซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้เอง
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับที่ในโบสถ์นี้เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
ในโบสถ์นี้ก็จะมีพระที่เป็น เป็นพระปางมารวิชัยอยู่รอบวิหารคดก็ประมาณ100 กว่า องค์ แล้วก็เป็นพระเก่าแก่เป็นหินทรายที่เป็น แกะสลัก เป็นปางมารวิชัยนะ
อ๋อองค์นี้เป็นพระเป็นหินทราย
เป็นหินทราย
อ่าฮะ
แล้วก็ด้านในก็เป็นพระประธานก็เป็นพระในยุคเดียวกัน
อืม เดินทางนี้นิดนึงตรงนี้ที่หลวงพี่บอกว่า มีพระพุทธรูปเนี่ยลายล้อมไปหมดทางนี้เลย
ใช่
นะวิหารเป็นวิหารคดนะแบบนี้
เป็นวิหารคดใช่แล้วได้บูรณะมาแล้วอยู่ครั้งหนึ่งก็ได้ปิดทองทับ ออกทับไปทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่
โอ้นี่ก็จริงๆแล้วดูสวยมากนะเพราะว่าเป็น
ใช่
ทางยาวไปแบบนี้เลยนะครับเวลาญาติโยมมาเนี่ยก็เข้ามาชมได้มากราบได้
ใช่
นะครับ
ใช่แล้วก็
อืม
ชุมชนนี้ต้องมี ทั้งคนจีนแล้วก็คนไทยแล้วก็มีนามสกุลที่ เราก็จะคุ้นหูกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าชาวโพธารามนี้ก็ได้ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพบ้างอะไรบ้าง
อืม
ก็จะมีนามสกุลที่คุ้นๆอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม
ได้สนับสนุนวัดมาตั้งแต่แรกเลย
ครับ ครับผมก็เรียกว่าจริงๆอาจจะเป็นคนเชื้อสายจีนซะเยอะ
ใช่
ในใกล้ๆตรงนี้
ใช่
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในโบสถ์
ในโบสถ์เลย
ในโบสถ์กันนะครับไปดูพระประธานแล้วก็ไปชมความสวยงามของโบสถ์ครับ และด้านหน้าที่เป็นวิหารสีขาวๆนี่คืออะไรครับ
ก็จะ เป็นวิหาร ทั่วไปที่ทำไว้คนมาได้สักการะ กราบไหว้ พระประธาน
อ๋อ
ที่เสมาก็จะเป็นเสมาสองชั้นเป็นศิลาแลงสองชั้น
นี่เป็นศิลาแลงสองชั้นซึ่งจะดูแปลกกว่าที่อื่นนะ
ใช่ใช่
จะทุกอันเลยนะครับทุกด้านเลย
ใช่เป็นศิลาเป็นเสมาสองชั้น
ครับเป็นเสมาสองชั้น นะครับไปขึ้นด้านบนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ใจกลางของ ตัวเมืองนะครับโพธารามก็เลยเป็นชื่อวัดโพธารามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็น ญาติโยมนะครับ เป็นชาวเชื้อสายจีนที่มาช่วยกันจัดสร้างนะครับครับคุณผู้ชมครับเข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับในโบสถ์แห่งนี้พระประธานสวยงามมากครับแล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆมากมายหลวงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็พระประธานนี้ก็เป็นพระประธานที่ ทำด้วยศิลาแลงแล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่ก็มีชื่อว่าพระอุดมมงคล
ครับ
จากเดิมสมัยแต่ก่อนนั้นโบสถ์หลังนี้ได้บูรณะขึ้นมาใหม่ประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วจะเกิดจากการผุพังแล้วก็ได้บูรณะสร้างขึ้นมาใหม่ก็เลยจะเป็น หินอ่อนประดับไว้เพราะว่าภาพ จิตรกรรมก็ไม่มีแล้ว
อืมครับอ๋อแสดงว่าในแต่เดิมเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมอยู่ด้วย
ใช่มีภาพจิตรกรรมแล้วแต่ว่ามันผุพังทรุดโทรมลงไปมากแล้วได้บูรณะเข้าไปใหม่สร้างใหม่หมดเลยแต่ว่าวิหารคดยังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ ครับ อืม ครับ
แล้วก็พระประธานยังอยู่เหมือนเดิม
อืมครับก็เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านที่นี่ด้วย
ใช่
ครับเวลามีงานต่างๆ
เวลามีงานต่างๆก็มาใช้ที่นี่มีงานบวชมีทำบุญ อย่างเช่นแห่เทียนเข้าพรรษาอย่างนี้เป็นต้นทางโรงเรียนละแวกใกล้ๆก็ จะนำเทียนมาถวายที่วัดที่นี่
ครับผม ครับนอกจากที่โบสถ์แล้วเนี่ยยังมีตรงไหนที่ ญาติโยมเวลาแวะเข้ามาอาจจะมาทำบุญมาไหว้พระเนี่ยจะไปตรงจุดไหนที่มีความสำคัญอีกบ้างครับ
ก็จะมีศาลาอีกหลังหนึ่งที่เป็นศาลาไม้ก็จะอยู่ด้านนอกจะเป็นศาลาไม้ก็อายุ100 กว่าปีแล้วตอนนี้ก็ทรุดโทรมแล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะได้บูรณะต่อไปเพราะปลวกเริ่มกินแล้ว
อืมมันมีที่มาความเป็นมายังไงบ้างครับที่ตรงศาลาไม้
ศาลาไม้นี่ก็ดั้งเดิมก็สร้างไว้เป็นศาลา การประเรียนที่ว่าให้ญาติโยมได้มาทำบุญทุกวันพระฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำด้านนั้น แล้วก็เคยได้บูรณะมาแล้วครั้งหนึ่ง ยกพื้นขึ้นมาจากเดิมที่ว่าเป็นพื้นเตี้ยๆอาจจะติดศีรษะ แล้วก็ หลวงพ่อองค์ปัจจุบันท่านได้บูรณะขึ้นมาก็ ผ่านไปประมาณ 20 กว่าปีแล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เกิดความทรุดโทรมลงไปมาก หลังคากระเบื้องก็ เกิดฝนตกแล้วน้ำรั่ว แล้วก็มีปลวกกินตามต้นเสาหมดแล้ว ก็ถึงเวลาก็อีกไม่ช้าไม่นานก็จะได้บูรณะให้ดีขึ้น
ครับผมก็เป็นเรื่องราวของวัดโพธารามนะครับก็หากใครญาติโยมนะครับอยากจะ มาชมนะครับมาเที่ยวมาไหว้พระนะครับก็สามารถมาที่วัดโพธารามก็ยังมาศึกษาเรื่องราวต่างๆได้นะครับช่วงนี้กราบนมัสการขอบพระคุณครับ
เจริญพรจ้ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้มาพูดคุยกับหลวงพี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชม วัดกันนิดหนึ่งนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับวัดโพธารามเนี่ยมีความสวยงามอย่างไรนะครับที่เราเดินอยู่ก็จะเป็น วิหารคดนะครับที่อยู่รายรอบนะจะมีพระพุทธรูปเนี่ยเป็นร้อยๆองค์เลยทีเดียวนะครับที่จัดสร้างเอาไว้นะครับก็ทราบมาว่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีความเป็นมาเนี่ยประมาณตั้งแต่ปี 2404 นะครับบางแหล่งเขาก็บอกว่าประมาณปี 2408 ในการที่สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับโดย คนในชุมชนที่ช่วยกันนะครับเพราะว่าจุดที่เราสังเกตนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะจะมีผู้คนนะครับที่อยู่ในชุมชนเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ตั้งอยู่ใจกลางของชุมชนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วก็จะเป็นวัดประจำอำเภอด้วยนะครับปัจจุบันก็มีญาติโยมสาธุชนนะครับเข้ามา แวะเวียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนามีงานสำคัญต่างๆทางศาสนานะครับวันสำคัญก็จะมาใช้ โบสถ์แห่งนี้นะครับในการทำพิธีทางศาสนานะครับอย่างเช่นเข้าพรรษาออกพรรษานะครับหรือว่างานประเพณีนะครับและนอกจากนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำแม่กลองนะครับของจังหวัดราชบุรีนะฮะซึ่งก็จะเป็นวิถีชุมชนว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เราเห็นอยู่นี่เราเดินมานี่เรียกว่าใครอยากจะมาถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆราชบุรีก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับวัดแห่งนี้สวยงามมากๆครับ วิหารคดแห่งนี้นะครับจะอยู่รายรอบของโบสถ์นะครับซึ่งจะเห็น สถาปัตยกรรมที่ดูเก่าแก่นะครับเพราะว่าสร้างมาเนี่ยโอ้โหนานมากนะครับแล้วเราจะเห็นพุทธลักษณะของพระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่ สวยงามนะครับบางองค์ก็จะเป็น รูปของเป็นองค์พระ ทรงกษัตริย์นะฮะทรงเครื่องเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบนั้นนะฮะด้านหลังนี้ก็จะมีเป็นเจดีย์นะครับองค์สีทองที่อยู่ด้านหลังนะฮะบรรยากาศที่เรามาถ่ายทำณตอนนี้ช่วงเย็นๆก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับแล้วก็อบอุ่นนะครับเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่เพราะว่าอยู่ใจกลางตลาดเลยครับผม ส่วนพระอุโบสถ ที่เราได้ไปมาเมื่อสักครู่นี้ที่หลวงพี่บอกก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะก็ตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่404 หรือ 408 เนี่ยนะประมาณนี้นะครับก็สร้างมาตั้งแต่สมัยนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเดิมเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่ว่าด้วยการที่กาลเวลาผ่านไปหลายปีเนี่ยนะครับก็เลยมีการบูรณะนะฮะมีการบูรณะก็เลยทำให้ภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็ไม่มีปัจจุบันก็จะเป็นโบสถ์ก็จะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลย นะครับเพื่อง่ายต่อการดูแลรักษานะครับก็จะเป็นวัดหลักที่คนมานะครับ เราจะเห็นได้จากเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมเวลาเราจะมีป้ายมีอะไรนะจะเห็นนามสกุลนะฮะที่หลวงพ่อบอกนามสกุลของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าผู้ที่มีส่วนในการที่จะบริจาคในอดีตเนี่ยอันนี้อย่างปี 2528 เลยทีเดียวนะก็มีการบูรณะนะฮะเสา7ต้นแบบนี้แล้วก็นามสกุลของแต่ละท่านเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเราจะรู้ว่านามสกุลที่มียาวๆนิดหนึ่งหรือว่าชื่อเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเชื้อสายเป็นไทยเชื้อสายจีนนะครับเพราะว่าคนในละแวกนี้ก็เป็นไทยเชื้อสายจีนนะครับ อันนี้เราเดินรอบเป็นวิหารเลยเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้นะครับไปอยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็น วิหารนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ เขาไว้สำหรับในการไปไหว้นะครับ สักการะก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ในนั้นนะครับเราเดินมาจะเห็นใบเสมานะครับ ใบเสมาของที่นี่จะมี1จุดเนี่ยจะมี2ใบด้วยกันนะฮะใบเสมาคู่แบบนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษของโบสถ์แห่งนี้นะจะเป็นคู่ นะอันนี้ก็คือเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว นะฮะ เป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วจะมีทุกจุดเลยนะฮะเป็นใบเสมาคู่นะฮะที่อยู่รายรอบของโบสถ์แห่งนี้นะครับเอาไปเดี๋ยวเราไปกันตรงนู้นนะฮะจะมีวิหารแล้วก็จะมีที่หลวงพี่บอกก็จะเป็นตรง ที่มีอะไรอ่ะ ที่มีเป็นเหมือนศาลาการประเรียนเก่า นะครับที่เดี๋ยวไปเห็นร่องรอยได้เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้บูรณะก็จะเห็นความเก่าเดี๋ยวนี้เวลามาดูก็มาดูความเก่านี่แหละครับเพราะว่าเราจะได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาในอดีตครับ ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาด้านในศาลาการประเรียนแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนที่ มีความกว้างพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ไว้จัดพิธีต่างๆทางศาสนานะครับการสวดมนต์นะครับแล้วก็เราจะเห็นความเก่าแก่ของศาลาการประเรียนไม้แห่งนี้นะครับเพราะว่าสร้างมาก็ ใกล้ๆกับในการช่วงสร้างวัดนะครับซึ่งก็ เรียกว่าอยู่กันมานานแล้ว นะครับแต่ว่ามีไม้มีอะไรที่เป็นเสาไม้ทั้งต้นแบบนี้ก็ยังคงความดั้งเดิมอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าวัดโพธารามแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน ซึ่งก็เรียกว่าอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในละแวกของตลาดชุมชนที่อยู่ใกล้วัดแห่งนี้เนี่ยก็ยังคงนับถือศาสนาพุทธเหมือนเรานะครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยอย่างราชบุรีเนี่ยนอกจากศาสนาพุทธแล้วก็ยังมีคริสต์อีกก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าตรงนี้ชุมชนใกล้ๆแถวนี้ก็จะมาใช้พื้นที่ของวัดนี้แหละครับ ขยับมาด้านในนะครับจะเห็นธรรมาสน์ด้านหลัง แล้วก็มีพระพุทธรูปหลายองค์ด้วยกันนะครับที่อยู่รายรอบตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าสำหรับในการปฏิบัติศาสนพิธีต่างๆนะครับ แล้วก็งานบุญอย่างเงี้ยครับ พี่น้องประชาชนก็ใช้พื้นที่แห่งนี้นะครับให้เกิดประโยชน์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับ คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิหารพระบรมโลกนาถนะครับ ซึ่งสร้างใหม่นะครับเป็น วิหารสีขาวนะครับ มีรูปเทวดานะครับอยู่ประจำเสาแต่ละเสานะครับ มองจากด้านนอกจะมีพระพุทธรูปองค์สีขาวที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนิดหนึ่งครับ เข้ามาด้านในวิหารแห่งนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็น องค์พระพุทธรูปนะองค์สีขาวนี้ นะครับประดิษฐานอยู่นะครับ ก็ญาติโยมก็จะเข้ามานะครับกราบนมัสการนะครับ แล้วก็จะเป็น ที่พักที่นั่งนะครับสำหรับเวลาที่มีการสวดมนต์อะไรต่างๆ ก็จะใช้วิหารแห่งนี้นะครับในการที่จะทำ มีป้ายนะครับเป็นรูปวาด นะครับก้าวรวย รวยด้วยบุญเพิ่มพูนทรัพย์นะฮะ รวยไมตรีรวยการงานรวยความดีรวยความเก่งนะฮะ ก็จะเป็น มีภาพของ พุทธประวัติบางส่วน นะครับที่จะให้เห็นนะครับ เวลาเราอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ใจกลางใกล้ๆตรงนี้จะเป็นทางรถไฟที่ มีนะฮะสัญจรไปจะมีป้ายวัดโพธารามอยู่ใกล้ๆทางรถไฟด้วย ก็จะให้สื่อถึงในอดีตเนี่ยคนไทยใช้รถไฟมานะครับ แล้วก็เวลาสัญจรนะจากทางเรือเมื่อก่อนนี้ก็เป็นทางราง พอทางรางก็นั่งรถไฟจะมีป้ายวัดตรงนี้ แล้วก็มีสถานีตรงนี้ก็เรียกว่าใครจะสัญจรผ่านทางรางรถไฟก็ลงมาที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ อยู่ในตัวอำเภอโพธารามเลยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงธรรมะนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามในช่วงนี้เลยครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็จะนำหลักธรรม เรื่องอิทธิบาทสี่ มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับสาธุชนทุกท่าน ได้ นำไปประพฤติปฏิบัติ บางคนทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มกำลัง แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่ได้มาอย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ เหมือนเราเดินทางไกล หมดเรี่ยวแรงหมดกำลัง ใจก็เริ่มท้อ สุดท้ายต้องหยุดระหว่างทาง ทั้งที่อยากจะไปให้ถึง ในขณะเดียวกัน เราก็มักจะเห็นบางคน ที่ทำเรื่องเดียวกันกับเรา แต่สำเร็จได้ดีกว่าเรา ทั้งที่ทุกอย่างก็เหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้หลักธรรม ไว้ หลักธรรมหนึ่งว่า เป็นสิ่งที่ ให้หลักธรรม เป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จ คือรากฐานของความสำเร็จที่มั่นคงนั่นเอง เหมือนกับเสาเข็มที่ค้ำจุนสิ่งปลูกสร้าง ไม่ให้ล้มลง หลักการนี้ก็คือ การจัดวางใจให้ถูกคือประกอบด้วยใจรักที่จะทำงานนั้นๆ ก็เรียกว่า ฉันทะ ความเพียร ก็เรียกว่าวิริยะ การตั้งใจจดจ่อเรียกว่าจิตตะ และการทบทวนเรียกว่าวิมังสา ถ้าเราขาดข้อใดข้อหนึ่งไป หนทางนั้น ก็จะมีความรู้สึกว่าจะอีกยาวไกลที่เราจะเดินทางไปถึง แต่ถ้าเรามีครบทั้ง4ประการนี้ ก็จะเป็นกำลังเป็นพลังให้เราก้าว ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ นี้คือแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะเอาไว้ เมื่อพูดถึงอิทธิบาทสี่ หลายคนอาจสงสัยว่า แท้ที่จริงแล้ว หมายถึงอะไร ในพระไตรปิฎก ก็ได้อธิบายไว้ ก็คือเป็นบาท เป็นฐานเป็นทางแห่งความสำเร็จ หรือ ปัจจัยสี่อย่าง ที่ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เรามุ่งหมายทำนั้น สำเร็จลงได้ลุล่วงลงได้ด้วยความราบรื่นและประสบประสิทธิภาพประสิทธิผล ข้อแรกคือฉันทะ หมายถึงใจรักมีความยินดี ที่จะทำ เมื่อเรามีใจรักที่จะทำแล้ว ไม่ใช่เพียงว่าอยากได้แค่เพียงแค่ผล แต่ให้เรานั้นมีความพอใจ ในตัวที่การกระทำของเราเอง ถ้ามีฉันทะ งานที่ยาก ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำได้ต่อเนื่องได้ดี ประการที่สองก็คือวิริยะ คือความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่น ไม่หยุดที่จะตั้ง ไม่หยุดตั้งแต่เริ่มต้น แต่ เอาไว้ซึ่งความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพลังผลักดัน ให้เราได้ก้าวต่อไป แม้เราจะเจออุปสรรคต่างๆนานา เราก็จะไม่ ล้มระหว่างทาง ประการที่สามก็คือจิตตะ แปลว่าการตั้งใจมั่น พูดง่ายๆก็คือ เรานั้นเอาใจตั้งมั่นในกับงานที่เราจะทำ เอาใจใส่ ไม่ทำแบบขอไปที หรือใจลอย เหม่อลอย แต่ให้เรานั้นมีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับงานที่เราจะทำ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เราทำ หรืองานนั้นๆ เมื่อเรามีจิตใจตั้งมั่นแล้ว ผลงานนั้นก็จะออกมาอย่างมีคุณภาพ ข้อสุดท้าย คือวิมังสา ก็คือ การพิจารณาใคร่ครวญ ทดลองให้แน่ใจ ไม่ทำไปด้วยความ ที่ไม่มีการตรวจสอบ ก็คือให้เราทำด้วย ความที่ ทบทวนและนำมาตรวจสอบ เมื่อเราตรวจสอบแล้วให้เรานั้น พิจารณาพิเคราะห์ว่ามีผลออกมาอย่างไร ได้ผลอย่างไร และให้เรานั้นนำมาปรับปรุง และให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้ง4ข้อนี้ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เสริมกันนั่นเอง ถ้าเรามีความเพียร แต่ไม่มีใจรัก ในการที่เราจะทำงานนั้นๆเราอาจจะเกิดความท้อแท้ขึ้นมาก็ได้ ถ้าเรามีแต่แค่เพียงสมาธิ แต่ไม่ได้ไตร่ตรอง อาจจะติดอยู่ในที่เดิมๆไม่ไปไหน แต่เมื่อเรามีครบทั้ง4ข้อ นี้ก็คือแนวทาง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ทรงวางไว้ให้เราเป็นแนวทาง เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจ ในเส้นทางแห่งความสำเร็จนั่นเอง และ ไม่ใช่เพียงแค่ แรงกายหรือแรงใจแต่เพียงอย่างเดียว แต่เราจะต้อง อาศัย รากฐานทั้ง4ด้านนี้ ให้สอดรับกัน เมื่อพูดถึงฉันทะ หลายคน อาจจะเข้าใจได้ว่า เป็นเพียงแค่ความอยาก แต่ที่จริงแล้วฉันทะนั้น ก็คือมี ใจรักมีความยินดี ที่เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ใจของเรา ไม่ใช่ความอยาก ที่ถูกกดดันหรือถูกบังคับ เป็นความรักที่จริงใจ ไม่ถูกบังคับให้เราจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราทำสิ่งใดที่ถูกบังคับนั้น ก็จะเกิดความอึดอัดใจ แต่ถ้าเรา ทำอย่างตั้งใจ ในใจรักจริงๆ ผลก็จะออกมาเจริญงอกงาม สิ่งนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้กลายเป็นภาระที่เราจะต้องทำ สมมุติว่าให้เราลองนึกถึงเวลาที่นักศึกษา จะต้องเตรียม ตัวสอบ เราจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือ แต่เป้าหมายของเรานั้นก็คือ เรา อยากจะให้เพียงแค่สอบผ่าน ใจเรานั้นจะเต็มไปด้วยความกังวลว่า เราจะต้องอยากสอบให้ผ่าน เราก็เพียงแค่มีความรู้สึกว่า อยากอ่านหนังสือแค่ไปเท่านั้นเองอยากจะให้มันจบๆผ่านๆไป แต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเราคือ อยากจะเข้าใจในเนื้อหานั้นจริงๆเรานั้นจะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องใส่ใจถึงแม้ว่าเวลานั้น เราอาจจะลืม เรามีความรู้สึกว่าเราใส่ใจไป จะทำให้เรารู้สึกช่วงเวลานั้นผ่านไปเร็วมากเราอาจจะลืมเวลานั้นไปเลยก็ได้ และฉันทะ นั้นก็จะต่างจากคำว่าตัณหา ตัณหานั้นก็คือ ความอยากได้ อยากได้ผล อยากได้ครอบครอง ฉันทะ คือใจรักในกระบวนการ ไม่ยินดีที่จะก้าวเดินไป ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ใจก็ยังคงอ่อนโยนต่อสิ่งที่เราทำ ถ้าไม่มีฉันทะ ความเพียรก็จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะ เมื่อใจไม่มีความรักในสิ่งที่เราจะทำ ไม่มีใจรักในการงานนั้นแล้ว ก็จะกลายเป็นการฝืนใจที่เราจะทำนั่นเอง แต่เมื่อมีฉันทะ สิ่งที่ยาก มันก็จะกลับกลายเป็นเรื่องง่าย และเราจะทำได้อย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน แล้วก็เกิดผลสำเร็จ และเป็นแรงที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไป อย่าง เบาสบายสบายใจ นี่คือรากฐานของข้อแรกในอิทธิบาท 4ที่พระพุทธเจ้า ได้ไว้ ที่เราให้ได้ที่พระพุทธเจ้า ได้ไว้ชัดว่าเป็นแนวทางแห่งความสำเร็จ ในเมื่อเราไม่มีใจรักในสิ่งที่เราจะทำความเพียร ความพยายามเราก็จะไม่เกิดขึ้น แต่คำว่าวิริยะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นั่นก็หมายถึง การฝึกฝน ทำ จนเต็มที่ ถ้าเราไม่มีความตั้งใจไม่มีวิริยะนั้นเราจะไม่อยากจะทำงานให้สำเร็จได้โดยง่าย ถ้าเรามีวิริยะแล้ว เราจะอยากทำงานให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องไป หลายครั้งเราก็คิดว่าต้องทุ่มแรงลงไปทั้งหมดแต่บางครั้ง นะ คนที่ ยังเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายนะถ้าเราไม่มีวิริยะนั้น เรามีความรู้สึกว่าเราออกกำลังกายไปนั้น เสียเปล่าประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำทีละนิดทีละหน่อย อย่างนั้นก็ถือว่าเรามีวิริยะเพราะว่าเรามีความ ตั้งใจแล้วแล้วก็ฝึกฝนอบรม ตั้งใจ ฝึกตัวเองนะออกกำลังกายไปอย่างวันละนิดวันละหน่อยอย่างนี้ ก็ได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้เกิดมาจาก ความพยายามเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจาก ที่เรานั้น ได้มุ่งมั่นได้ทำมี อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือ อิทธิบาทสี่ มีฉันทะ มีวิริยะ มีจิตตะและมีวิมังสา มีใจรัก มีความเพียร มีความมุ่งมั่นที่จะทำ และสุดท้ายก็คือ มีการไตร่ตรองสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั่นเอง สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา กับสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจ นอบน้อม คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมนำเอา หลักธรรมของพระพุทธองค์อย่างเช่นอิทธิบาทสี่ในการดำเนินชีวิตนี้ พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลพร้อมกันนี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศล ขอให้ทุกท่าน จงมีเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จที่ผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร